YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักครู่นะคะพี่นัน นี่นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เช็คภาพเช็คเสียงให้กันด้วยนะคะ ว่าภาพเสียงเนี่ยคมชัดหรือเปล่าเนาะนะคะ ก็สำหรับเคสนี้นะคะ เป็นการแก้จมูกนะคะ ครั้งนี้เป็นการทำครั้งที่สามนะคะ แก้ด้วยเทคนิคโอเพ่นซี่โครงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวดูรูปก่อนทำกันด้วยนะคะ ให้ชมกันก่อนว่าอันนี้จมูกหนึ่งเดือนนะคะ เป็นยังไงเนาะนะคะ นี่สวยมากๆเลย ทรงสวยมากๆเลยเดี๋ยวพี่นันหันหน้าตรงนิดนึง หมุนฝั่งนู้นนิดนึงค่ะ โชว์รอบๆกันก่อนนะคะ นี่สวยทุกมุมเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่นันกลับมาได้เลยค่ะ โอเค มามาดูหน้าตรงกันก่อนดีกว่า โอ้โห พี่สาวน้องสาวหรือเปล่าพี่นัน ทำไมหน้าเด็กลงขนาดนี้คะ หน้าเปลี่ยนเลยนะคะ จากรูปซ้ายมือของแอดมินนะคะ คือก่อนทำโน้นนะคะ
ใช่ค่ะ
คนนี้เมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พี่นันคนปัจจุบันหลังแก้จมูกด้วยเทคนิคโอเพ่นซี่โครงนะคะ ครบหนึ่งเดือนนะคะ เป็นยังไงบ้างกับจมูกใหม่นี้คะพี่นัน
ก็โอเคค่ะ พอใจมากค่ะ
สวยขึ้นเนอะนะคะ
ใช่ ดูดีกว่าเดิมเยอะเลย
ดีกว่าเดิมเยอะเลย มีคนทักไหมว่าหน้าเปลี่ยน
ใช่
เพราะว่าหนูเห็นจากรูปเนี่ยดูเปลี่ยนมากๆเลย
ก็ก็มีทักค่ะ
เพื่อนคนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะ หลังจากที่เราทำ
ก็ก็บอกว่าดีกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าแล้วก็เห็นด้วยกับการที่แก้ไขครั้งนี้ค่ะ
ฟีลแบบว่าคิดถูกแล้วที่เพื่อนมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่
ต้องให้พี่นันเล่าปัญหาก่อนทำนิดนึง หลายคนอาจจะยังไม่ได้ติดตามไลฟ์ก่อนหน้านี้ว่าแบบว่าพี่นันมีปัญหายังไงทำไมถึงตัดสินใจอยากแก้จมูกล่ะคะ
ค่ะ เออปัญหาก่อนทำก็คือปีกจมูกไม่เท่ากัน ด้วยมันหดรั้งแล้วก็ส่วนปลายจมูกที่ไปทำมาครั้งที่สองมันจะยื่นยาว กว่าปกติค่ะแล้วก็พอ พอมันหดตัวเซ็ตตัวดีแล้วเนี่ยมันมันมีการเบี้ยวแล้วก็มีแผลที่ที่เป็นรอยแผลเป็นด้านด้านใต้เนี่ยค่ะ
อันนี้พี่นันทำแบบไหนมานะคะ
เอ่อโอเพนซี่โครงค่ะ
โอเพ่นซี่โครงมาแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
กระดูกหลังหูด้วยอ่าใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าโอเอามาหมดหมดแม็กแล้วนะคะ
เอามาหมดทุกส่วนแล้ว
แต่ก็ยังมีปัญหานี่นะคะ จุดหนึ่งที่สังเกตได้ชัดเลยก็อย่างที่พี่นันบอกก็คือเรื่องของรอยแผลเป็นใต้รูจมูกเนาะนะคะตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่คุณหมอน่าจะแบบเหมือนผ่าป่ะคะ ผ่าขึ้นไปใช่ไหมคะ
อ่าใช่ค่ะ
เกิดเป็นรอยแผลเป็นบริเวณนี้นะคะ ด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยว่ามันมีเหมือนรอยคาดรอยบุ๋มเข้าไปนะคะ
อืม อ่าใช่ค่ะ
ส่วนหน้าตรงนิดนึงค่ะ ขอดูหน้าตรงนิดนึง หน้าตรงนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องปีกอย่างที่พี่นันบอกเนาะนะคะแล้วแล้วก็ทรงเนี่ยมันดูเป็นแท่งชัดเจนนะคะ
อืมใช่
อย่างเช่นปลายเนี่ยเป็นแท่งเลยนะคะ เห็นเป็นแท่งชัดเจนเลย
อืม ใช
อันนี้ไม่ได้ไฮไลท์นะคะทุกคนเพราะว่าอันนี้เป็นรูปก่อนขึ้นผ่าตัดเนาะถ่ายด้วยกล้องสดนะคะ
่ อืม
ไม่มีฟิลเตอร์ไม่มีอะไรใดๆนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ จะเห็นว่ามันค่อนข้างเป็นแท่งนะคะ แล้วก็ปลายเนี่ยเห็นชัดเลยนะคะ
ใช่
ตรงนี้นะคะส่วนปลายลึกเข้าไปอีกเนี่ยก็บุ๋มเข้าไปเลยหักเข้าไปเลยนะคะ
อืมใช่
แต่ตอนนี้ดูสิคะทุกคน
อืม
คุณหมอไปเอาเนื้อมาจากไหนก่อน
นั่นน่ะสิใช่
พี่นันสงสัยไหมว่าคุณหมอไปเอาเนื้อ
คือตื่นขึ้นมารู้สึกเอ้ยทำไมตื่นมาแล้วสวยเลย
นี่นอนถูกเตียง
คือหน้าเด็กลงมากๆเลยนะคะ
นะคะ เรียกได้ว่านอนถูกเตียงแล้วกัน
ใช่ใช่นอนถูกที่ด้วย
ตื่นมาแล้วเราก็จะสวย
นอนถูกที่
นะคะ ใช่ถูกที่ถูกเตียง ต้องถามพี่นันว่ารู้จัก วาย เค เจ ได้ยังไงคะ
ค่ะก็มีเพื่อนแนะนำแล้วก็ลูกสาวค่ะแนะนำมาค่ะ
คือลูกสาวก็ช่วยหาข้อมูลด้วย
ช่วยช่วยกันค่ะ
อุ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วพอเข้ามาปรึกษาค่ะ อะไรเป็นตัวตัดสินใจที่ทำให้พี่นันรวมถึงลูกสาวที่ช่วยกันหาข้อมูลเนี่ย ตัดสินใจว่าจะให้คุณแม่ทำกับคุณหมอท่านนี้แหละ
คือจริงๆแล้วเนี่ยดูไว้ตั้งแต่การทำครั้งแรกก่อนที่จะมาถึงครั้งเนี้ยแต่ช่วงนั้นอ่ะเราไม่ได้ตัดสินใจไงคะคืออย่างว่าแหละคนเราบางทีมันเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไงเสร็จแล้วพอสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็หวนกลับมาคิดถึงคุณหมอว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มาแต่แรกนะ
รู้งี้ใช่ไหม
ถ้ามาแต่แรกคงคงจะโอเคไปแล้ว
อืมนะคะ
ค่ะ
เป็นเหตุผลของคำว่ารู้งี้
<laughs> ใช่
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่รู้งี้มานานแล้วเลยค่ะ
นะคะ แล้วคุณลูกล่ะ คุณลูกที่พาพี่นันมา เห็นจมูกใหม่ของคุณแม่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อเขาพอใจมากคือคือดีใจแล้วเราก็เออขอบคุณลูกสาวนะที่แนะนำแม่มาสวยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่ารักทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยนะคะ
ค่ะ
พูดในถึงของเรื่องราคาบ้างดีกว่า หลายคนคิดว่าคุณหมอกันเนี่ยทำแพง ทำแพงแน่เลยนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่นันมีความคิดเห็นยังไงกับราคาที่พี่นันจ่ายแล้วก็ผลลัพธ์ที่พี่นันได้ค่ะ
คือจริงๆแล้วอะก่อนก่อนมาอย่างที่บอกอะค่ะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายแต่ว่าเรารู้สึกว่าจ่ายครั้งนี้แล้วเราจบจ่ายครั้งเดียวสำหรับเรื่องเรื่องราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณหมอด้วยบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเราเชื่อใจมั่นใจแล้วเราคิดว่าด้วยอายุของเราเนี่ยเราไม่อยากจะไปทำซ้ำซ้อนอะไรอีกในหลายๆอย่างแล้วอะค่ะเราคิดว่าถ้าจ่ายแล้วจบมันคุ้มอะค่ะ
นี่นะคะ
ใช
ก็เป็นผลลัพธ์อย่างที่ได้
่
อย่างที่พี่นันบอกลุงนี้มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างงี้นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ไม่ไม่งั้นคงคงไม่บานปลาย
กลายเป็นแบบว่าบานขึ้นไปอีกจากที่แบบตั้งงบไว้เท่านี้
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็มีการแก้อีกรอบหนึ่งคือรอบที่สอง
ใช่ ถูกต้อง
และครั้งนี้เป็นการแก้รอบที่สามของพี่นันนะคะ
ใช่
ถึงจะจบใช่ไหมพี่นัน
ใช่จริงๆแล้วเรื่องเรื่องราคาเรามองว่าถ้าเรามาตั้งแต่แรกมันคงไม่ไปขนาดนี้แต่ พอเราจ่ายขนาดนี้แล้วเราได้แบบนี้มาคือเราพอใจ และอีกอย่างหนึ่งปัญหาก็คือว่าอยากให้มาที่นี่จะได้จบทีเดียวคือเราไม่ต้องไป ไปแบบดูแลรักษาแผลหรือดูแลตัวอีกสองครั้งสามครั้งสี่ครั้ง อันนั้นมันการดูแลรักษามัน มันน่าเบื่อ
สภาพจิตใจเราด้วยเนอะพี่นันเนาะ
<laughs> ใช่ถูกใช่ค่ะ
นะคะต้องบอกว่าเคสแก้กับเคสเสริมใหม่ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน
ถูกต้องค่ะ
เคสเสริมใหม่เนี่ยมันจะง่ายกว่าเยอะเลย
ถูกใช
นะคะเพราะว่าถ้าทำมาแล้วไม่ว่าจะเป็นทำแบบ
่ ค่ะใช
ธรรมดาก็ดีหรือ่ว่าอย่างพี่นันทำเป็นโอเพนมา
ค่ะ
คุณหมอก็ต้องมีการมาซ่อมแซมโครงสร้างตั้งโครงสร้างใหม่อีก
ถูกค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความชำนาญประสบการณ์
ใช่
นะคะเพราะว่าจะไปตั้งตั้งมั่วๆซั่วๆก็ไม่ได้เนอะมันก็จะไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็จะไม่ปลอดภัยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่ด้วยเทคนิค open ของคุณหมอเนี่ยเรียกได้ว่า open ที่แท้ true เนอะ
จริง
ปรับโครงสร้างนะยืดถึงรูจมูกกันเลยทีเดียวอะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะคุณหมอมาถึงปุ๊บคุณหมอก็จะรู้เลยว่าปัญปัญหาของเราเนี่ยมันควรแก้ที่ตรงไหนคุณหมอก็จะอธิบายพออธิบายเราก็กลับไปคิด กลับไปคิดก่อนว่าเอ๊ะเสร็จแล้วยังยังไม่ตกผลึกพอเลยขอนัดคุณหมอมา <laughs> consult อีกสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอใจเย็นแล้วก็แล้วก็คุณหมอแบบ พิถีพิถันนะคะงานละเอียดต้องอันนี้ต้องยอมรับเลยค่ะ
ได้เจอคุณหมอบ่อยไหมคะมา follow
ก็ follow ทุกครั้งก็จะเจอทุกครั้งค่ะ
นี่นะคะคุณหมอดูเองเนาะนะคะดูเองตลอดเลยนะคะ
ดูเองค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนจากกันเดี๋ยวพี่นันฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนละกันไม่ว่าจะเป็นเคสเสริมใหม่หรือเคสแก้เนาะ
ค่ะ
ไม่อยากเจ็บตัวแล้วอยากจบอยากจอดแล้วพี่นันแนะนำหน่อยค่ะ
อืม ค่ะถ้าอยากจบก็ต้องมาที่ YKJ Medical Clinic ค่ะ
นี่นะคะสั้นๆง่ายๆเลยเนาะนะคะ
ค่ะ สั้นๆใช่ค่ะ
ผลลัพธ์เห็นกันอยู่หลัดๆแล้วนะคะบนใบหน้านี้นะคะ before after admin เอาให้ดูแล้วเรียบร้อยนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นันมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ